เอาไงวัยรุ่น นี่มึงได้ดูข่าวไอ้คนที่ขับรถ benelli ไปชนรถชาวบ้านป่ะฮะ <laughs> นี่กูจะบอกไว้เลยด้วยว่ากูเนี่ยรู้ผลตั้งแต่แม่งยังไม่ตรวจเลย <laughs> เพราะอะไรวะเพราะกูเนี่ยกับน้องกูเนี่ยเคยขับรถเข้าด่าน <laughs> เกมดิสัตว์ <laughs> แม่งเรียกน้องกูเป่าเว้ยมึงรู้ว่าน้องกูเป่าเท่าไหร่100 กว่า <laughs> โอ้ยสัตว์ขาเครื่อง <laughs> แล้วนี่นะไอ้เหี้ยน้องกูเว้ยแม่งไปคุยกับตำรวจเว้ยเดินไปคุยไปมือล้วงกระเป๋าไปแป๊บเดียวเองน้องกูเดินกลับมาบอกว่าเดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้าน <laughs> โอ้ยสัตว์กูแม่งงงเลย <laughs> มึงก็คิดดูเองกันไอ้เหี้ยขนาดเกมคาเครื่องอะไอ้สัตว์ยังรอดเลยและไอ้เหี้ยนี่ของไม่เป่ามึงคิดว่ามันจะรอดปะล่ะ <laughs> แล้วนี่นะไอ้สัตว์ออกลูกบอกว่าอุ้ยผมเจ็บอก <laughs> ผมเป่าไม่ไหว <laughs> ไอ้สัตว์แต่เดินลงทางด่วนหนีขึ้นรถแท็กซี่ป๋อเลยนะ <laughs> โอ้ยเจ็บอก <laughs> แล้วนี่นะมึงดูทรงมันเนี่ยโอ้ยสัตว์แต่งตัวดีดีใส่สูทผูกเนคไท <laughs> เดินขึ้นโรงพักทีตำรวจเหลมาเห็นกันทีโอ้ยสัตว์น้ำลายสอ <laughs> ไอสัตว์แม่งคิดเลยอุ้ยเหี้ยงานนี้ไอสัตว์ได้แดกจุดุจัดละกู <laughs> นี่ไอ้เหี้ยพวกมึงก็อย่าไปว่าพวกคุณตำรวจกันนักเลยไอ้เหี้ยเงินเดือนข้าราชการเนี่ยแม่งแค่หน่อยเดียวเองภาระก็ออกจะเยอะแยะไหนจะดูแลพ่อแม่ลูกเมียไหนจะพวกบรรดาเมียน้อยอีกอะ <laughs> นี่ยังไม่รวมค่ารถเบนซ์บีเอ็มที่บ้านนะเนี่ย <laughs> ไหนจะค่าคอนโดหรูพวกบรรดาเมียน้อยอีก <laughs> โอ้ยพวกคุณตำรวจเนี่ยก็ออกจะน่าสงสารน่าสงสาร <laughs> เนี่ยเจ๊โอ้ยไอ้เจไร